สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่นำหกแต้มไม่เยอะอาร์เนอ สล็อตรับเจอร์เก้นคล็อปเตือนลิเวอร์พูลเคยแหลวเมื่อปีก่อน อย่าชะล่าใจอาร์เนอ สล็อตในลิเวอร์พูลเผยเจอร์เก้นคล็อปอดีตกุนซือออกปากเตือนอย่าชะล่าใจแม้หงแดงจะนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่ในขณะนี้ ลิเวอร์พูลนะครับได้รับการคาดหมายว่าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แบบแบเบอร์เนื่องจากพวกเขานำหน้าอาร์เซนอลหกแต้มและลงเล่นน้อยกว่าหนึ่งเกมต่อสถานการณ์ดังกล่าวนะครับสล็อตเปิดเผยว่าเขาได้สนทนากับเจอร์เก้นคล็อปอดีตผู้จัดการทีมหงแดงและได้รับการเตือนว่าอย่าประมาทเนื่องจากซีซั่นก่อนเรดเมนเชียนตกม้าตายทั้งที่เคยนำเป็นจ่าฝูงถึงห้าแต้มแต่หลังแพ้เชลซีเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมทีมจากเมอร์ซีไซด์กับฟอร์มตกจนกระทั่งจบอันดับที่สามของตารางคะแนนโดยมีแต้มน้อยกว่าแมนซิตี้แชมเปี้ยนมากถึงเก้าแต้มมันไม่ใช่เรื่องใหม่ผมตระหนักดีถึงการนำห้าแต้ม แล้วเรารู้ว่าเราโชว์ฟอร์มในครึ่งแรกของซีซั่นได้ดีกว่าครึ่งหลังดังนั้นมันจึงอาจจะเกิดขึ้นได้นายใหญ่ดัตเอ่ยเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมกราคม ตอนที่ผมได้คุยกับเจเกนในช่วงแรกๆเราถกเถียงกันถึงเรื่องนี้มันเป็นมุมมองของเขาถึงการแผ่วปลายในช่วงสุดท้ายอย่างไรก็ดีผมไม่คิดว่าคุณสามารถเทียบซีซั่นก่อนกับซีซั่นนี้ได้แม้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่เราพยายามนำมันเข้ามาใส่ในการซ้อมคุณอาจถามผมว่ามันคืออะไรแต่ผมจะไม่บอกหรอกสล็อตทิ้งท้ายเป็นปริศนานะครับ ลิเวอร์พูลลุ้นคว้าชัยเหนือ พี วี พร้อมโกยเงินรางวัลแชมเปี้ยนลีก ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเตรียมลงสนามพบกับ พี วี ไฮโอเว่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายค่ำคืนวันพุธนี้ณสนามฟิลิปสตาดิโอนส์โดยหงแดงของเรานะครับภายใต้การคุมทัพของอาร์เนอร์สล็อตโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงกวาดชัยชนะเจ็ดเกมรวดนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มและเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อย แม้ว่าลิเวอร์พูลนะครับจะการันตีการเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายไปแล้วแม้จะแพ้ในเกมนี้แต่ชัยชนะเหนือพีวีจะทำให้พวกเขาคว้าตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่มพร้อมรับเงินรางวัลก้อนโตจากยูฟ่า ปัจจุบันลิเวอร์พูลนะครับกวาดเงินรางวัลจากการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วกว่าห้าสิบแปดล้านยูโรหรือประมาณสี่สิบแปดล้านปอนด์และหากสามารถเอาชนะ พี วี ไฮโอเว่นได้พวกเขาก็จะได้รับเงินรางวัลเพิ่มเติมอีกรวมเป็นเงินรางวัลสูงสุดที่ยูฟ่ามอบให้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ นอกจากเงินรางวัลจากชัยชนะแล้วนะครับการจบอันดับที่หนึ่งของกลุ่มยังทำให้ลิเวอร์พูลได้รับเงินรางวัลพิเศษเพิ่มเติมอีกด้วยโดยยูฟ่าจะมอบเงินรางวัลให้กับทีมอันดับสูงสุดโดยลิเวอร์พูลอาจจะได้รับเงินรางวัลสูงถึง เก้าจุดเก้า ล้านยูโร หากจบด้วยอันดับที่หนึ่ง การคว้าชนะในเกมนี้จึงมีความหมายอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลไม่เพียงแต่จะช่วยให้พวกเขาจบรอบแบ่งกลุ่มด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ก็ยังช่วยเพิ่มเงินรางวัลก้อนโต ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการเสริมทัพ และต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะคนสำคัญในอนาคต สำหรับแฟนบอลหงส์แดงนะครับสามารถรับชมการถ่ายทอดสดเกมระหว่างลิเวอร์พูลพบ พี วี ไฮโอเว่นได้ที่ทาง ที เอ็น ที Sport สาม ตามเวลาประเทศไทยตีสามนะครับของเช้าวันพฤหัสบดี จอห์นอัลริดชี้หกแข้งหงแดงคนลงตัวจริงดวลพีวีพร้อมหนุนซาลาห์ล่าตะข่ายต่อเนื่อง ลิเวอร์พูลนะครับเตรียมบุกเยือนพีวีไฮโอเว่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเป็นกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับในค่ำคืนวันพุธนี้โดยหงแดงการันตีการเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยผลงานชนะ เจ็ด นัดรวด แม้สถานการณ์ของทีมจะเป็นใจแต่จอห์นอัลริดอดีตแข้งตำนานอย่างหงแดงลิเวอร์พูลก็มาแนะนำว่าอาร์เนอร์สล็อตควรส่งโมเมดซาลาห์ลงล่าตะข่ายต่อเนื่องหลังเพิ่งทำสถิติยิง ห้าสิบ ประตูในศึกฟุตบอลยุโรปให้กับหงแดงในเกมที่ชนะลิวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นอกจากนี้อัลริดนะครับยังเปิดเผยรายชื่อ หก นักเตะที่เขาอยากเห็นลงเล่นในเกมนี้ประกอบไปด้วยฟาเรดิโก เกซ่า ฮาวิเลียด ดาวินนูเยส คอนตัส สมิการ์ด จาเรลคอนซา และคอนเนอร์ บรัดลีย์ ผมอยากเห็นเกซ่าและเอเลียดลงสนามเจอกับพีวีไฮเว่นมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเขาอัลริดกล่าวผมอยากเห็นนูนเยส คอนซา คอนเนอร์ บรัสลีย์ และสมิการ์ดอีกด้วย มีโอกาสให้หมุนเวียนผู้เล่นมากมาย กัตโปและดิอาร์ตลงเล่นได้คนละครึ่ง แต่ส่วนตัวแล้วผมไม่อยากให้ซาร่าพัก ผมอยากให้ซาร่าลงเล่นเป็นตัวจริง ผมอยากให้ฟันไดได้พักบ้างเช่นกัน เรายังพยายามคว้าชัยชนะได้ ทีมยังแข็งแกร่งพอ แต่ถ้าเราไม่ชนะมันก็ไม่สำคัญ ตราบใดที่เราไปเยือนปอนมัดและเก็บสามแต้มได้ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ตอนนั้นเกียร์ซ่าเองนะครับกำลังมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมในเดือนมกราคม หลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ อย่างไรก็ตามหากเกียร์ซ่าได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมพบกับพีวีไฮเว่นก็อาจจะทำให้ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของเขาเงียบลงได้ เกมนี้ลิเวอร์พูลนะครับต้องการอีกเพียงแค่หนึ่งคะแนนเพื่อการันตีตำแหน่งจ่าฝูงและแชมป์ของกลุ่มเหนือบาร์เซโลนานะฮะ คริสวูดยกสเกเทลอดีตแข้งหงแดงคือคู่ต่อสู้สุดหินที่สุด แม้ฟันไดจะแข็งแกร่งแต่คริสวูดชี้สเกเทลสุดเหนียวแน่น ลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตขึ้นชื่อเรื่องเกมรุกอันดุดัน แต่เกมรับของพวกเขาก็แข็งแกร่งไม่แพ้กัน โดยเฉพาะยิ่งในฤดูกาลนี้ พวกเขาเสียไปเพียงแค่ ยี่สิบ ประตูจาก ยี่สิบสอง เกม เวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมคนเก่งนะครับคือหัวใจสำคัญในแนวรับ ด้วยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมจนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลก อย่างไรก็ตามแม้ว่าฟันไดเองนะฮะก็มีวันที่พลาดพลั้งกันได้อย่างเช่นในเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยคริสวูดกองหน้าตัวเก่งของเจ้าป่าสามารถฉกฉวยโอกาสจากจังหวะที่ฟันไดเสียสมาธิหลุดเข้าไปยิงประตูได้สำเร็จ แม้จะยิงประตูฟันไดได้แต่ในบทสัมภาษณ์ล่าสุดของออปตัสสปอร์ต วูดกับยกย่องให้ฟันไดเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากที่สุดในชีวิตในการแข่งแข่ง ในขณะเดียวกันเขาก็เปิดเผยว่าอดีตปราการหลังลิเวอร์พูลอีกคนก็สร้างความยากลำบากให้กับเขาไม่น้อยเช่นกันนั่นก็คือมาร์ตินสเกอร์เทลสเกอร์เทล คู่ต่อสู้ไม่เคยยอมแพ้คริสวูดนะครับซึ่งกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในฤดูกาลนี้โดยซัดไปแล้ว สิบสี่ ประตูจาก ยี่สิบสาม เกมกล่าวถึงสเกอร์เทลว่าผมมักจะพูดว่าฟันไดคือกองหลังที่ดีที่สุดที่คุณจะต้องเจอในตอนนี้ แต่สเกอร์เทลสมัยที่อยู่กับลิเวอร์พูลก็ใช่ย่อยเขาเป็นกองหลังที่ไม่ยอมให้คุณพักเลยชอบบีบชอบข่มเหงคุณตลอดเวลาคอยทำให้คุณหงุดหงิดอยู่เรื่อยผมคิดว่าเขาทำให้กองหน้าเหนื่อยหน่อยเขาเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดสเกอร์เทลลงเล่นกับลิเวอร์พูลไป สามร้อยยี่สิบ เกม แม้จะไม่ได้แชมป์รายการใหญ่ๆกับทีมแต่ก็เป็นกำลังสำคัญในแนวรับของหงส์แดงโดยเฉพาะยิ่งในยุคของเบรนแดน โรเจอร์ซึ่งคำชื่นชมของคริสวูดจึงเป็นเครื่องยืนยันถึงความแข็งแกร่งและความเหนียวแน่นของอดีตแนวรับหงส์แดงผู้นี้ได้เป็นอย่างดี ด่วนซาลาห์มั่นใจจ่อเซ็นสัญญาฉบับใหม่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ แฟนบอลลิเวอร์พูลเตรียมเฮและมีรายงานมาว่าโมซาลาห์ปีกตัวเก่งชาวอียิปต์ใกล้บรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับหงส์แดง แม้ตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมปิดตัวลงโดยลิเวอร์พูลไม่ได้เสริมทัพใดๆทำให้แฟนบอลหลายคนผิดหวังแต่ข่าวดีก็คือซาลาห์ในวัย สามสิบสอง ปีที่กำลังโชว์ฟอร์มอย่างร้อนแรงยิงไปแล้ว สิบเก้า ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้น่าจะจรดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่ในเร็วๆนี้ มาร์ตินคีโอนนะครับอดีตปราการหลังของไอ้ปัญญาอาร์เซนอลนะครับเปิดเผยกับทอสปอร์ตว่า เขามั่นใจว่าซาลาห์จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนโดยคาดว่าจะเป็นสัญญาสามปี ผมมั่นใจว่าพวกเขาจะตกลงกันได้และซาลาห์จะได้รับสัญญาฉบับใหม่คีโอนกล่าวเขาคงจะต่อสัญญาอีกสามปี ผมไม่เห็นว่าฟอร์มของเขาจะตกลงไปเลยเขายังฟิตยังเร็วถ้าเขาอยู่ที่นี่ต่ออีก สองถึงสาม ปีเขาจะทำลายสถิติทั้งหมดได้ คีโอนบอกว่าซาลาห์คงไม่อยากย้ายออกจากลิเวอร์พูลในตอนนี้เพราะเขากำลังมีความสุขกับการเล่นในแอนฟิลด์ การได้ลงเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ทุกสัปดาห์ ได้สัมผัสบรรยากาศสุดยอดมันเป็นความสุขที่หาที่ไหนไม่ได้คีโอนกล่าวเขาคงไม่อยากพลาดโอกาสแบบนี้ไปยิ่งตอนนี้เขากำลังฟอร์มฮอตช่วยทีมลุ้นแชมป์ผมไม่เห็นมีเหตุผลเลยเลยว่าทำไมเขาจะต้องย้ายทีม อนาคตของอลิสันในถิ่นแอนฟิลด์ยังคงมั่นคงแม้มามาร์คดาชิบลีรอเสียบ ลิเวอร์พูลนะครับกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่น่าสนใจในตำแหน่งผู้รักษาประตูหลังจากที่พวกเขาคว้าตัวจาจี้มามาร์คดาชิบลีผู้รักษาประตู อนาคตไกลจากไอ้ข้างคำบาเลนเซียมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แม้มามาร์คดาชิบลีนะครับจะถูกปล่อยตัวกลับไปเล่นให้กับไอ้ข้างคำบาเลนเซียแบบยืมตัวในฤดูกาลนี้แต่การมาของเขานั้นก็ทำให้เกิดคำถามถึงอนาคตของอลิซงเบเกอร์ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมามาร์ดาชิบลีได้หลุดปากกับเฟรันโตเรสเพื่อนร่วมทีมไอ้ค้างคาวบาเลนเซียว่าอลิซงคือสาเหตุที่ทำให้เขายังไม่ได้ลงเฝ้าเสาให้กับลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามนะครับผู้เชี่ยวชาญหลายคนยังเชื่อมั่นว่าอลิซงเบเกอร์ซึ่งทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูล มาโดยตลอดนะครับและมีสัญญากับทีมผูกมัดอยู่จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด จะยังคงเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งผู้รักษาประตูของหงส์แดงต่อไป ซาก้าฮิสลอปนะครับผู้วิจารณ์ของช่อง อี เอส พี เอ็น Sport กล่าวว่า ถึงจุด หนึ่งลิเวอร์พูลจะต้องก้าวผ่านอลิซงไปให้ได้แต่ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นเช่นนั้นในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ฮิสลอปยังเชื่อว่ามามาร์คดาชิบลีจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลในอนาคตแต่ในขณะนี้อลิซงเบเกอร์ยังคงเป็นผู้รักษาประตูที่เหมาะสมมากที่สุดสำหรับหงส์แดง ถึงเวลาแล้วที่เคลเลเฮอร์ต้องอำลา ในขณะเดียวกันการมาของมามาร์คดาชิวิลีอาจส่งผลกระทบต่อเควินเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูล ฮิสลอปนะครับเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่เคลเลเฮอร์จะต้องย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพื่อโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอโดยมีข่าวลือว่านิวคาสเซิลเวสต์แฮมและเชลซีกำลังให้ความสนใจในตัวเขาสอดคล้องกับเบนฟอสเตอร์อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษที่มองว่าลิเวอร์พูลอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่น่าเชื่อเมื่อมีผู้รักษาประตูฝีมือดีถึงสามคนแต่เคลเลเฮอร์ควรที่จะย้ายทีมเพื่อพัฒนาฝีมือและก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่ง สรุปอนาคตของอลิซงในถิ่นแอนฟิลด์ยังมั่นคงแม้มามาร์คดาซิลลี่จะย้ายมาร่วมทีม และเคลเลเฮอร์อาจจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับ ฟาวเลอร์ยกแบ็กมันมานเหนือกว่าโอเว่นและเจอราร์ด ล็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับอดีตดาวยิงระดับตำนานของหงส์แดงลิเวอร์พูลเอามาเปิดเผยชื่อนักเตะที่ดีที่สุดที่เขาเคยร่วมงานมาด้วยซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบอลหลายคนเพราะไม่ใช่สตีเวนเจอราร์ดตำนานกัปตันทีมลิเวอร์พูลหรือไมเคิลโอเว่นเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ แม้ว่าฟาวเลอร์นะครับจะเคยเล่นร่วมกับนักเตะระดับโลกมากมาย ในถิ่นแอนฟิลด์ทั้งโอเว่นเจอราร์ด เฟอร์นันโด ตอเรส และชาบีอาลอนโซแต่เขากลับเลือกสตีฟแม็กมานามานอดีตปีกจอมพลิ้วเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีที่สุด ฟาวเลอร์นะครับได้เปิดใจผ่านรายการ Say It and Splash It Podcast ว่าแม็กมานามานคือนักเตะที่มหัศจรรย์แต่กลับไม่รับการยกย่องเท่าที่ควรจากแฟนบอลหงส์แดง ถ้าพูดถึงนักเตะลิเวอร์พูลที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ต้องยกให้ เซอร์เคนนี่เดลกลิชเอียนรัต และสตีเวนเจอราร์ดฟาวเลอร์กล่าวแต่สำหรับผมนักเตะที่ดีที่สุดที่ผมเคยลงเล่นด้วยคือสตีฟแม็กมานามานเขาสุดยอดมากๆฟาวเลอร์และแม็กมานามานถือเป็นคู่หูแนวรุกที่อันตรายในยุค เก้าสิบ โดยทั้งคู่มีส่วนร่วมกับการทำประตู ให้กับลิเวอร์พูลได้ถึง สามสิบ ลูกซึ่งมากกว่าสถิติของเจอราร์ดกับตอเรสที่ทำร่วมกันได้เพียง ยี่สิบสาม ลูกเสียอีกนะครับ แม้แม็กมานามานจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองสมัยและยิงประตูในนัดชิงชนะเลิศได้อีกด้วยแต่เขากลับไม่ค่อยได้รับการพูดถึงมากนักในฐานะนักเตะระดับตำนานมากนักซึ่งฟาวเลอร์มองว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเขาไม่ค่อยได้รับความรักจากแฟนบอลเท่าที่ควรฟาวเลอร์กล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ